สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านครับมาเจอกันในฟุตบอลวันอังคารนะครับทางช่อง YouTube ของเรานะครับเมื่อเช้าทำคลิปไปใน TikTok เรียบร้อยเรื่องของคนไร้ใจกับคนมีใจของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ลองไปตามดูกันได้มีหนึ่งคนที่เขาอ่อยเหยื่อให้เรากับอีกหนึ่งคนที่เขา ไม่มีใจจะมา สนามของเราเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องปล่อยไปหรือเปล่า นะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวมากมายเลยครับตลาดการซื้อขายนักเตะมันค่อนข้างที่จะรุนแรง พอสมควรเลยนะครับแม้ว่ามันจะเพิ่งปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการจริงๆก็คือหลังจากจบแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละก็คือทุกทีมออกสตาร์ทในการที่จะซื้อนักเตะในการที่จะ ยื่นเสนอ อยากได้ใครล่ะนะครับหลังจากจบ UCL เนี่ยคือปิด ซีซั่นอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องใหญ่ก็คือโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หลังจากที่หลายคนเนี่ยสอบถามเข้ามาเนื่องจากว่าผมทำบุนเดสลีกาเยอรมันกับ PPTV นะครับก็ ตั้งแต่ปี 2015-16 ปีนี้ 2021-22 ก็ 5-6 ปีแล้วเพราะฉะนั้นก็ มีความ ใกล้ชิดกับนักฟุตบอลของบุนเดสลีกาอย่างเลวานดอฟสกี้เนี่ยผมก็เคยสัมภาษณ์เจ้าใบลองเอารูปขึ้นมานี่ฮะเคยสัมภาษณ์ซูมคุยกับเขาเลยนะครับเคยให้เลวานเลือก5กองหน้าที่ดีที่สุดในโลกใบนี้แกก็ถามผมว่าแล้วรวมผมด้วยหรือเปล่าผมก็บอกไม่รวมนะเพราะเลวานคุณอยู่ใน another level คือแบบเหนือกว่าคนอื่นเลวานก็แบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแต่สิ่งที่ทุกคนทราบกันดีคือเลวานดอฟสกี้เป็นคนขี้น้อยใจครับเป็นคนขี้งอนไม่ได้ต่างอะไรจากโรเมลู ลูกากูเดี๋ยววันนี้จะเอาเรื่องราวทั้งหมดของเลวานมาแฉให้คุณผู้ชมได้ติดตามทางช่อง YouTube ของเราแล้วก็ ดูซิว่าเขาเหมาะในการไปอยู่ทีมไหนมากที่สุดใน3ทีมที่พาดหัวไปเนี่ย เขาเหมาะไปอยู่ทีมไหนแล้วโอกาสจะเป็นใครที่ได้เข้าไปบอกเลย33ปีของเขาเนี่ย อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับเขายังคงเก่งสุดๆในโลกใบนี้เลยฮะระดับเดียวกันกับคาริมเบนเซม่าเลยนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะเอาของจากเมกะสโตร์มาปล่อยคุณผู้ชมด้วยนะครับดูให้จบคลิปราคาที่คุณจับต้องไม่ได้ถ้าคุณต้องบินไปที่ประเทศอังกฤษคุณต้องเสียค่าชิปปิ้งส่งมาจาก United Direct ผมบอกเลยแพงกว่าที่ผมแน่นอนนะครับวันนี้ผมจะเอาผ้าพันคอคริสเตียโนโรนัลโดมาปล่อยเดี๋ยวตามได้ในช่วง2แต่ว่าช่วงแรกวันนี้ Big News ครับ เรื่องใหญ่ที่สุดของวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องแมนยูนะครับ ก็คือลาฟลังนิกเนี่ยเขาก็ได้เหมือนเปิดเผยออกมาชัดเจนมากว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยค่อนข้างเละมากๆแล้วเขา ไม่อยากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดมีภาพก็คือเขาไปเปิดตัวคุมซ้อมกับทีมชาติออสเตรียอย่างเป็นทางการก็ชัดเจนว่าปัญหาที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันคงเหนือบ่ากว่าแรงของเขาจริงๆสำหรับ The Professor ที่เอาไม่อยู่และตอนนี้เนี่ยคือแมนยูไนเต็ดก็โดนแฉออกมาค่อนข้างเยอะนะครับว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นกันบ้างเหมือนที่พอสโคบอกว่า we still didn't know what really happened upstairs คือแบบเราก็ไม่มั่นใจว่าข้างบนนั้นไม่ใช่ชั้น2นะข้างบนนั้นของแมนยูไนเต็ดมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับมันก็เริ่มออกมาเยอะว่าโอ้โหบอร์ดบริหารเนี่ยไม่รู้เรื่องฟุตบอลจริงๆนะครับอย่าง การที่คุณล่าสุดเนี่ยโรมาโน่ทวิตเลยครับว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะได้ยูเรนทิมเบอร์ของอาแจ็กซ์และตอนนี้มี2คนที่เป็นกองหลังที่แมนยูต้องการจะซื้อคือเปาโตเรสของบียาร์เรอัลกับยูเรนทิมเบอร์ของอาแจ็กซ์ ซึ่งการได้มามันก็ไม่แปลกใจอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเป็นเด็กเก่าของเทนฮากเทนฮากตอนนี้ action เต็มที่แล้วเพราะรังนิกไม่อยู่แล้วเขาก็ทำงานง่ายขึ้นแต่มันติดที่ราคาเนี่ยครับ มันมีหลายสื่อนำเสนอนะครับว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจบกับยูเรนทิมเบอร์ที่43ล้านปอนด์โอ้โห ราคาแพงมากนะครับในราคานี้ผมพูดไปในสปอร์ตคอร์เนอร์วันนี้ผมรับไม่ได้จริงนะครับเนื่องจาก รอบนี้เรามีงบประมาณที่จำกัดมากก็คือ120ล้านปอนด์ ถ้าหากซื้อ43ล้านปอนด์ไปแล้วเนี่ยหมายถึงแมนยูใช้งบประมาณ1ใน3ไปแล้วนะครับแล้วดูสภาพทีมนี่ต้อง ไปซื้อนักเตะมากี่คนถึงจะกลับมาลุ้นที่4ได้เนี่ยมันต้องเยอะกว่านั้นนะครับซึ่งโอ้โหทิมเบอร์เนี่ยผมว่า25ล้านปอนด์30ล้านปอนด์นี่คือมันเวอร์ไปแล้วเลยย้อนไปนึกถึงคำพูดของริโอเฟอร์นันด์ที่เคยบอกว่า
I don't think we had a manager
เขาค่อนข้างแปลกใจมากว่า
Europe.
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันที่เดินไปซื้ออารอนวานบิซาก้าครับ
Maybe to
แล้วยื่นไปถึง 50 ล้านปอนด์ให้คริสตัลพาเลซได้เนี่ยมันทำได้ยังไง
he had
นักเตะเพิ่งเก่งซีซั่นเดียวครับแบ็คขวาจากปีกมาเล่นแบ็ค เขาบอกเลยครับว่าบิซาก้านี่ไม่ควรเกิน 25 ล้านปอนด์
I reckon we
ถ้าเกินพาเลซจะเอามากกว่านั้นคือซื้อตัวอื่นครับไม่ใช่ไปทุ่มให้เขา 50 ล้านปอนด์แบบนั้นคือแมนยูซื้อใครราคาเวอร์มากเพราะบอร์ดบริหารไม่รู้เรื่องฟุตบอลนี่พยายามแก้แล้วนะตอนแรกนี่คือเอ็ดวูดเบิร์ดกับแมตต์จัดเดินไปนี่คือหมูได้อวยเลยนะครับนายแบงค์มาคุยเรื่องบอลไม่รู้เรื่องฮะโดนชาร์จกระจายแม็กไกวไปซื้อมา85 ล้านปอนด์แพงไป ยูเรนทิมเบอร์นี่จริงแมนยูแก้แล้วนะครับก็คือใช้เมอร์เทอร์ใช้เฟลชเชอร์คุยทำไมต้องซื้อถึง43ล้านปอนด์โคตรแพงเลยครับหรือว่าเทนฮากอยากได้จริงเหรอนะครับอ่ะส่วนเปาโตเรสมีคำพูดที่แบบไร้ใจยังไงก็รับชมใน TikTok แล้วกันนะครับผมไปเริ่มเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้แน่นอนครับเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับจะเป็นยังไงไปติดตามในคลิปวันนี้ทั้งหมดครับ วันนี้ที่รอคอยครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับใครที่บอกว่าอยากได้ของสะสมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ผมมีเป็นคลังเลยฮะเป็นของใหม่ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับผมก็ช็อปมาจากสโมสรนี่แหละถ้าหากคุณผู้ชมรอของอยู่วันนี้ผมเอามาให้คุณผู้ชม จัดจำหน่ายให้คุณผู้ชมในราคาที่ถูกแสนถูกครับนี่คือผ้าพันคอคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมมี2ผืนนะฮะจากเมกะสโตร์อันนี้เดี๋ยวก่อนนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผ้าพันคอนะครับมันจะมี2เกรดด้วยกันนะครับเกรดแรกก็คือ Official ซึ่งก็จะมาจากสโมสรแมนยูไนเต็ดมาจาก Official Megastore กับเกรดที่2ก็คือเกรดของแฟนบอลทำหน้าสนามนะครับคนอังกฤษก็จะเย็บกันเองที่เวลาเราไปดูฟุตบอลเนี่ยจะมีแบบ Silvery and Scarf Silvery and Scarf ก็คือขายหน้าสนามอันนั้นจะไม่ได้เป็น Official แต่ว่าไม่มีปัญหาคนก็พันคอ เหมือนอังกฤษอ่ะกันตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากได้วันนี้ผมมี 3 ผืนมาปล่อยให้กับคุณผู้ชมนะครับคริสเตียโนโรนัลโด comeback โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่ฮะ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนี่ผืนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอาให้ภาพให้ได้ดูกันนะฮะผืนนี้ครับในราคา 1,500 บาทต่อผืน นะครับ ตอนที่ไปซื้อเนี่ยประมาณ950 บาทนะครับแต่เราก็ต้องบวกค่าขนส่งค่าชิปปิ้งผมคิดในราคา 1,500 บาทถ้าหากคุณผู้ชมอยากได้ติดต่อมาที่ไลน์ผมได้เลยนะครับ @popwerapol หรือว่า ไลน์มาแล้วกันโทรมาทีมงานน่าจะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ซะมากกว่านะครับอ่ะโรนัลโดเรามี 2 ผืนนะครับผืนนี้ กับอีกผืนหนึ่งจริงๆมาลายเหมือนกันนะฮะลายนี้เลยเบอร์ 7 แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับกับอีกผืนหนึ่งครับ อันนี้เป็นของเกรดแฟนบอลหน้าสนาม Souvenir and Scarf นะครับ Ryan Giggs นะครับใครอยากได้ก็ผืนนี้เลย นะครับ ติดต่อเข้ามาRyan Giggs ปล่อยในราคา 900 บาทเท่านั้นครับซื้อมาเนี่ย600นะครับก็คิดค่าขนส่งนิดหน่อยเพิ่มไปอีก300 บาทเป็น900 บาทเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ภาพของคริสเตียโนโรนัลโด2ผืนผืนละ 1,500 นะครับแล้วก็ Ryan Giggs นะครับ900 บาทใครอยากได้ ไลน์มาได้เลยที่ ไลน์ผม กติกามีข้อเดียวง่ายๆไม่ซับซ้อนอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ นะครับอันนี้ผมเอามาให้คุณผู้ชมปล่อยในราคาที่คุณผู้ชมจับต้องได้ กติกาง่ายๆข้อเดียวครับก็คือไลน์หาผมอยากได้จริงไลน์หาเลย แล้วก็พร้อมโอนใครโอนก่อน first come first serve ปล่อยแล้วเดี๋ยวใครมาทีหลังก็ไม่ทันแล้วก็จะต้องบอกตรงๆว่ารอสินค้าตัวอื่นนะครับเพราะผมมีหลายตัวมากนะคราวหน้าเอาของพร้อมลายเซ็นมาแจกเลยมานี่พันคอแล้ว Ryan Giggs นะครับ ใครอยากได้จริงๆคนอังกฤษพันแบบนี้ อยากรู้ไหมคนอังกฤษพันอย่างนี้พันอย่างนี้ จับมาใช่ไหม สองทบกัน แบบนี้ นะครับแล้วก็นี่ยัดเข้าไป เพราะว่าอังกฤษมันจะหนาวคอมันจะเย็น ก็จะพันแบบนี้ แบบนี้นะครับใครอยากได้นะครับติดต่อหาผมได้เลยโรนัลโดผืนละ 1,500 และไลน์คิด900 บาทพอซื้อมา650 บาทนะครับขอบคุณมากครับ legend ของเราขายไปแล้วจริงๆมีเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยนะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยมาปล่อยแล้วกันอ่ะไปลุยกันเลยครับวันนี้เรื่องราวของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับก็คือ เขาให้สัมภาษณ์ที่โปแลนด์ได้อย่างดุเดือด อาจจะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เหตุผลเพราะว่าเคยเจอป็อกบาแบบนี้หลายรอบ ก็คือปอป็อกบาเนี่ยเวลาเขาไปเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยมันจะต้องปล่อยสันดานตัวเองออกมาถ้าพูดเป็นภาษาที่ยาว คือแบบในสโมสรมันพูดไม่ได้ไงมันน่าเกลียดแต่พอไปที่ ทีมชาติมันบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยคือพูดชัดเจนผมอยากมีความท้าทายใหม่ผมอยากย้ายออกจากสโมสรผม คิดถึงคนนู้นคนนี้ผมไม่มีความสุขแล้วที่นี่ที่นี่ผมไม่ได้เป็นตัวจริงพูดหมดเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แปลกใจที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยจะไปเปิดใจที่เขาไปเข้าแคมป์ทีมชาติโปแลนด์นะครับเดี๋ยวโปแลนด์จะมีเนชั่นลีกทีนี้เลวานเขาพูดแรงมากนะครับเขาพูดว่า ผมกับบาเยิร์นมิวนิกคงจบสิ้นกันแล้วแหละ ในช่วง era หรือว่าระยะเวลาตรงเนี้ยหมดแล้ว ผมหวังว่า บาเยิร์นจะไม่ห้ามผมให้ย้ายทีม ขอเถอะ อย่ารั้งผมไว้อีก1ปีเลย แม้ว่าสัญญาเรายังเหลืออยู่ ปล่อยให้เป็น สิ่งที่ดีที่สุดของ
Polish international team. He said, for today,
กับเราก็คือ บุคคลและก็สโมสรก็คือให้ผมย้ายทีมเถอะ
it is certain that the short is over.
ขอว่าอย่ารั้งเลยผมกับ
Cannot imagine cooperation with the club after what happened
บาเยิร์นไม่มีอะไรที่จะต้อง
in recent months.
กลับไปเล่นกันอีก แล้ว ผมนึกไม่ออกผมจะกลับไปเล่นให้บาเยิร์นได้ยังไง
I think the transfer will be the best solution for both parties.
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ตลอดระยะเวลา2เดือนที่ผ่านมา
I believe that Bayern
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าตัวของเขาเอง
it has the
ไม่ยินดีที่จะเล่นให้บาเยิร์นมิวนิกแล้ว เป็นคำสัมภาษณ์ที่รุนแรงมากนะครับ ซึ่งโอลิเวอร์คานก็ออกมาตอบโต้นะครับ โอลิเวอร์คานตอนนี้เป็นบอร์ดบริหารของบาเยิร์นแกก็บอกว่าเขาก็คิดไม่ถึงว่าทำไมเลวานถึงเลือก choice นี้ในการออกมาแถลงพูดกับสโมสรแรงขนาดนี้ เลวานคงลืมไปหรือเปล่าว่า เขาได้นักเตะยอดเยี่ยมของโลกเนี่ย2ครั้งที่นี่ เขาคงไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่าที่บาเยิร์นมิวนิกแล้ว น่าแปลกใจที่เลวานเลือก choice นี้นะครับ คือซัดกันแบบเนี้ย ยากแล้วครับ คือเลวานคือทิ้งไพ่ใบสุดท้ายว่าผมจะย้ายปีนี้เลย เพราะมันเคยมีเหตุการณ์อย่างเช่นจาดอนซานโชที่แบบแมนยูแต่จะซื้อปีนั้น แล้วยื้อกันจะเอา105ล้านยูโรแมนยูให้แค่79 91 แล้วดอร์ทมุนด์ไม่ขาย พอไม่ขายเสร็จดองเล่น1ปีซานโชเสียคนไปเลยครับฤดูกาลนั้นเล่นไม่ออกเลย บาเยิร์นคงไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับเลวานดอฟสกี้เพราะว่าถ้าเล่นไปแบบไม่มีใจมันก็จะฟอร์มตกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เร่งหาตัวแทนใหญ่เลยครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมอยากทราบไหมครับว่า เรื่องราวทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ลองไปดู เรื่องแล้วก็ quote คำพูดคำคำนี้ของบาเยิร์นมิวนิกครับ นี่ครับ นี่คือ quote คำพูดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนประมาณ กลางปีที่แล้วครับ คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ผมว่าแฟนบอลเยอรมันรู้กันเยอะแล้วแหละซาลิฮามิซิตเนี่ยครับ เขามีบทบาทไม่ได้ต่างอะไรจากกุนซือบาเยิร์นมิวนิกไม่ใช่ซาลิฮามิซิตนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนบอลเยอรมันก็จะทราบดีว่า ก่อนหน้านี้กุนซือบาเยิร์นมิวนิกชื่อว่าฮันซี่ฟลิก ทะเลาะกับซาลิฮามิซิตเพราะว่าบอร์ดบริหารเอาคนเนี้ยเข้ามาคั่นระหว่างกลาง ฮันซี่ฟลิกบอกฉันอยากจะได้ใครเองจะต้องซื้อคนอื่นมา มีสิทธิ์มีเสียงในการอยากจะให้คนนู้นคนนี้ลงสนาม หรือมากคนนี้ทะเลาะกันเรื่องเชโรมโบเต็ง ว่าโบเต็ง โค้ชอยากให้เซ็นสัญญาต่อซาลิฮามิซิตบอกอายุเยอะซื้อคนอื่น ทะเลาะกันฮันซี่ฟลิกไปคุมทีมชาติเยอรมัน มาถึงครั้งนี้ยูเลียน นาเกลสมัน แม้ว่าจะเป็นหนุ่มไฟแรงที่แบบดู ห้าวหาญก้าวร้าว แต่พอมาอยู่บาเยิร์นมิวนิกก็ต้องฟังซาลิฮามิซิตเขาได้ไปพูด กับรายการชื่อว่าเยอรมันรีพอร์เตอร์สปอร์ตช่องสปอร์ตวัน ว่ายอมรับครับ บาเยิร์นมิวนิกสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็พยายามอยากจะคว้าตัวฮาแลนด์มาอยู่บาเยิร์นให้ได้ โอ้โห เลวานดอฟสกี้เหมือน คนโดน เอาน้ำลายมาถมหน้าตรงๆครับว่าโอ้โหผมเป็นหัวเสืออยู่ที่นี่กี่ปีวะเนี่ยผมยิงทะลุกัตมุลเลอร์ผมยิงให้คุณฤดูกาลละ40ลูก50ลูก คุณบอกว่าคุณอยากไปได้คนอื่นเนี่ยนะมันเป็นการไม่ให้เกียรติจริงหลังจากนั้นเลวานดอฟสกี้เปลี่ยนไปเลยครับ สัญญาที่เขาเคย เหลืออยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาก็ตั้งแง่กับบาเยิร์นมาโดยตลอดบาเยิร์นก็ตั้งแง่กับเลวานเช่นเดียวกันต้องพูดตามตรงก็คือ เลวานเนี่ยขอ2ปีแต่บาเยิร์นมี policy ที่ชัดเจนก็คือหลังจาก30ไปแล้วเขาจะต่อปีต่อปีแต่ล่าสุดก็ต่อมุลเลอร์ยาวนี่
Two
ใช่ไหมครับเลวานบอกขอ2ปีได้ไหมไม่ให้ให้ปีต่อให้1บวก option 1เลวานบอกงั้นผมไม่อยู่นะไม่อยู่ไม่เป็นไรอยู่ต่อไปได้อีก1ปี
It's also been
นะครับ
dream.
ล่าสุดเนี่ยพอบาเยิร์นเหมือนกับพยายามจะยอมว่า2ปีได้ไหมเลวานไม่ยอมแล้วครับเหมือนกับกวนแล้วผมขอ3ปีเพราะต้องอย่าลืมว่าในวัย33ปีคุณดูกล้ามเขานะครับใหญ่โตมาก ทั้งครอบครัวเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาหมดเลยและภรรยาของเขาเป็นคนดูแลร่างกายเป็นนักฟิตเนสโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเลวานดอฟสกี้ในวัย33ปีเนี่ยเหมือนคนอายุ27 28ความฟิตไม่ได้ต่างจากคริสเตียโนโรนัลโดอายุน้อยกว่าโรนัลโด4ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่ามากว่าในอีก3ปีเนี่ยเขาเล่นไหวแน่ๆบาเยิร์นไม่เอา นะครับตอนนี้ฮะ3ทีมที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตของ เลวานดอฟสกี้ที่ให้เขาเลือกเลยที่ผมตั้งพาดหัวเป็นทางสามแพร่งเนี่ย ก็มีบาร์เซโลนาเจ้าเก่า นะครับเอาเจ้าแรกก่อนนะครับบาร์เซโลนานะครับบาร์เซโลนาเนี่ยอยากได้กองหน้าตัวเป้าเหตุผลเพราะว่าจริงๆไม่ได้อยากได้กองหน้าอยากได้นักเตะซุปเปอร์สตาร์หลังจากที่ไม่มีเมสซี่ เขายังไม่มีแม่เหล็กดึงดูด สโมสรเพราะตอนนี้ถามว่าใครดังสุดใน บาร์เซโลนาเหรอ คือเราจะพูดบุสเกตพูดปิเก้พูดแต่สเตเกนไม่ได้แล้วถูกไหมครับเพราะว่านักเตะมันก็คือกำลังโรยลาแล้ว ถ้าเราจะพูดถึงใครอ่ะเฟงกี้เดยองเหรอก็ยังไม่ใช่ เดมเบเล่เหรอก็ยังเด็กอยู่โอบาเมยังหมดแล้ว ไอ เปดรี ก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่แต่ถ้าหากเลวานมาเนี่ยมันเหมือนเป็นแม่เหล็กชิ้นดีในการดู แต่ที่นี้บาร์เซโลนาก็มีเงินไม่เยอะเขาก็ยื่นไปว่า32ล้านยูโรบาเยิร์นมิวนิกกว่า32ล้านยูโรเอาไปไกลเลยฮะถูกกันไปเขาต้องการจากที่สืบทราบมานะครับต้องการระดับประมาณ50ล้าน ถึงจะมาคุยกันได้บาร์เซโลนาก็หยุดไว้ตรงนั้นก่อน ถามว่าเลวานอยากไปบาร์เซโลนาไหมท่าทีดูอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ แม้ว่าเขาจะไปอยู่ทีมเดียวกับโอบาเมยางนะเขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วเพราะเขาเก่งกว่าจริงๆถูกไหมครับนั่นคือทีมทีมหนึ่งแต่ว่ามันชะงักตรงที่บาร์เซโลนาคงไม่น่าจะมีปัญญาจ่ายได้มากกว่านี้ซึ่งถ้าจ่ายไม่ได้มากกว่านี้บาเยิร์นไม่ขายนะครับบาเยิร์นก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่า32ล้านเป็นผมผมไม่ขายเลวานดอฟสกี้เก่งเกิน ถูกไหม ไปดูทีมที่2ครับก็คือทางฝั่งของเชลซีอันนี้เป็นแคนดิเดตที่น่าสนใจมากๆส่วนตัวผมอยากเห็นเขาไปพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอยากรู้ว่าเขาจะเก่งกว่านี้ได้อีกหรือเปล่ามันจะต้องเป็นการเค้นศักยภาพเขาครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเลิกเล่น ถามว่าทำไมเชลซีถึงอยากได้เลวานดอฟสกี้ครับเหตุผลตอบง่ายๆก็คือแฟนฟุตบอลโหวตครับแฟนบอลเชลซีมองตรงกันว่าในวันที่เขาไม่สามารถชนะลิเวอร์พูลได้ทั้ง2ถ้วยทั้งลีกคัพและ FA เป็นเพราะว่าหน้าไม่คม ถ้วยแรกไคฮาแวร์ตมีโอกาสทำไม่ได้ถ้วยที่2ลูกากูมีโอกาสทำไม่ได้ต้องไปลุย1จุดโทษแล้วแพ้ทั้ง2ถ้วยเขาบอกกันว่า ถ้าหากเนี่ยท็อดโบลี่ล่าสุดก็คือได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานสโมสรเรียบร้อยแล้วเจ้าของใหม่พรีเมียร์ลีกรัฐบาลอังกฤษฟันธงและมีเงินและเป้าหมายแรกของเขาคืออุสมานเดมเบเล่แต่ว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยครับเป็น choice ที่แฟนบอลเชลซีโหวตว่าลูกากูปล่อยยืมตัวไปที่อินเตอร์ไปเลย แล้วก็เอาเลวานดอฟสกี้มาซึ่งเชลซีระดับ50ล้าน ปอนด์ตรงเนี้ยกับท็อดโบลี่เจ้าของใหม่มีปัญญาแน่นอนแล้วน่าสนใจมากๆก็คือเชลซีตรงเนี้ยข้างหน้าเขาแน่นนะครับเขาก็ต้องพยายามปล่อยไปทุกคนก็ดูสถานการณ์มันก็มีกระแสว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากจะ trade กันเลยก็คือเลวานไปเชลซีและลูกากูไปที่บาเยิร์นมิวนิก นะครับอายุลูกากูน้อยกว่าเยอะนะครับแต่ก็เล่นบอล IQ น้อยกว่าเยอะเช่นเดียวกันถามว่าลูกากูเล่นในบุนเดสลีกาได้ไหมเล่นได้อยู่แล้วแต่ถามว่าลูกากูเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกได้ไหมผมว่าไม่ได้เพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่คลาสสูงมากถ้าคุณวิ่งช่องไม่ดีเขาไม่จ่ายนะครับโทมัสมุลเลอร์ไม่จ่ายนะครับ คิงซิโกมันไม่ให้นะครับโกเลสกาไม่จ่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นบอลด้วยระบบแบบชาญฉลาดลูกากูแข็งแรงแต่ไม่ฉลาดถูกไหมฮะแล้วเราพูดกันตรงจับบอลแรกยังไม่อยู่เลย กลับมาที่เลวานกับเชลซีถ้าหากเลวานไปเชลซีเนี่ยมันก็จะเป็นคลาสที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเชลซีกับโทมัสทูเคิลเนี่ย ตอนนี้มันก็มีปัญหาหลายอย่างในกองหลังก็ต้องเสริมเพราะแทนคริสเซนเซนกับลูดิเกอร์ถูกไหมฮะแต่โอเคข้างหน้าเขาเนี่ยเขามีตัวเลือกอย่างติโมแวร์เนอร์ ฮาคิมซีเยคไคฮาวเวตคริสเตียนโพลิซิต ตรงกลางก็มีพวกโคเสร็จเต็มไปหมดเลยถ้าเลวานมาก็ต้องปล่อยพวกพูลิซิตพวกอะไรออกไปผมเชื่อว่าเลวานเล่นกับติโมแวร์เนอร์ได้นะส่วนตัวเพราะว่าแวร์เนอร์เป็นคนที่เล่นกับใครก็ได้เป็นคนที่ทำทางให้เพื่อนเก่งหาช่องเก่งเหมือนมุลเลอร์ สามารถที่จะเล่นตัวเยอรมันบุนเดสลีกาเก่า3ตัวข้างหน้าได้เลยนะครับก็คือซ้ายแวร์เนอร์ขวาฮาแวร์ตและหน้าเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้เชลซีจะน่ากลัวมากโดยเฉพาะในบอลยุโรป นี่คือ choice ที่น่าสนใจมากๆคือเลวานพร้อมจะไปอยู่ลอนดอนไหม หาความท้าทายใหม่กับพรีเมียร์ลีกก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรกับร่างกาย กล้าไหมเชลซีกล้าทุ่มหรือเปล่านี่คือ choice ที่2ของเลวานนอกเหนือจากบาร์เซโลนานะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนไป choice ที่3ดูบอลฟรีไม่มีรายเดือน PPTV HD ช่อง36 choice ที่3มายังไงไม่รู้มาเมื่อวานลิเวอร์พูลครับ เหตุผลเพราะว่าลิเวอร์พูลกำลังเจรจากันอยู่เรื่องซาดิโอมาเน่ไปบาเยิร์นมิวนิก30 ล้าน ลิเวอร์พูลบอกไม่ขายนะบาเยิร์นพยายามจะทุ่ม32ล้านยูโรลิเวอร์พูลบอกว่าถ้าไม่ได้50เขาไม่อยากขาย นะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาว่าเลวานอยากย้ายใช่ไหมมาเน่ก็จะมาที่บาเยิร์นมิวนิกอาจจะมีการ เทรดกันเกิดขึ้นเปลี่ยนทีมไปเลย มีข้อเดียวที่เป็นไปได้เหตุผลในการ support เรื่องราวนี้ก็คือคล็อปกับเลวานเคยทำงานด้วยกันมาก่อนที่ดอร์ทมุนด์ ถูกไหมฮะก่อนที่เลวานจะย้ายไป บาเยิร์นมิวนิกเพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดี ถามว่าเลวานเล่นกับลิเวอร์พูลเหมาะไหมก็ไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่าหน้าเป้าอย่าง striker ของเขาลิเวอร์พูล pressing บาเลวานก็ทำได้แต่ว่าแค่สไตล์การเล่นไปอยู่เชลซีดูง่ายกว่าแต่อันนี้ในกรณีที่เชลซี ทุ่มนะก็จะได้เลวานถ้าเชลซีไม่ทุ่มอีก ก็จะเป็นทรงว่ามานี่ไปบาเยิร์นและเลวานไปลิเวอร์พูลอันนี้เป็น choice สุดท้ายที่ผมมองว่าเปอร์เซ็นต์น้อย นะครับณตอนนี้ก็คือมี3ทีม ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบาร์เซโลนา ถ้า32ล้านยูโรถึงแม้เลวานอยากไปแต่ว่าบาเยิร์นเขาไม่ขายถูกเกินไปถ้ามา50ล้านขายนั่นเป็น choice แรกข้อ choice ที่2เชลซีดูทุกอย่างเหมาะสมเหมือนกันหมด มีเงินเจ้าของใหม่มาแล้วพร้อมทุ่มแต่อยู่ที่ว่าเลวานสนใจไปบู๊กับเชลซีไหมไปอยู่กับทูเคิลและ choice ที่3ถ้าหากมานี่ไปบาเยิร์นบาเยิร์นก็พร้อมปล่อยเลวานดอฟสกี้มาที่ ลิเวอร์พูล choice ไหนดีที่สุดคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันส่วนผมอยากเห็นเลวานไปเชลซี นะครับถามว่าทำไมไม่มีแมนยูไนเต็ดเขาไม่มาหรอกนะครับไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกง่ายๆนักเตะอย่างเลวานดอฟสกี้เหลือเวลาไม่เยอะแล้วในการคว้า UCL เพราะฉะนั้นเขาไม่มาทีมที่ ไม่ได้ แต่เขาได้แชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้วนะครับปีที่คิงส์ลีย์โกมันโหม่งเปเช่แต่ว่าหมายถึงว่านักเตะระดับเนี้ยมันจะเล่นในเวทีระดับสูงได้อีก3ปีเพราะฉะนั้นมันคงไม่ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงไม่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับช่วงสุดท้ายครับอ่านเจอกับแฟนฟุตบอลกันนิดหนึ่งนะครับ คุณ NR 77บอกอยากได้เสื้อยูไนเต็ดอาดิดาสปี 90 ครับไม่ทราบราคาเท่าไหร่ขอบคุณครับตอนนี้ 2,900 ครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ราคาที่มันถูกกว่านี้ 2,900 คุณไปซื้ออาริก็ได้คุณไปซื้อที่อื่นก็ได้ถูกไหมครับผมก็เลยไม่ได้เอามาปล่อยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้ของที่ถูกกว่าท้องตลาดผมจะมาบอกเช่นผ้าพันคอของโรนัลโดแบบนี้คุณไม่มีทางไปซื้อที่ไหนได้เพราะว่า มันต้องไปที่เมกาสโตร์ร้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใต้โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับผมปล่อยในราคา 1,500 บาทต่อผืนจริงๆมันประมาณ 900 ถึง 1,000 แต่ว่าก็บวกค่าชิปปิ้งอะไรนิดหน่อยก็500นะครับ 1,500 นะครับกับผ้าพันคอแลนกิกส์นะครับแลนกิกส์อันนี้เป็นเกรดแฟนบอลมันก็จะถูกหน่อย นะครับผมปล่อย900 บาทนะครับอ่ะ2ผืน ไอ้3ผืนโรนัลโด2แล้วก็แลนกิกส์อีก1นะครับอ่ะทีนี้ไปดูข้อความ คุณมิ้วบอก FC จากเมียนมาครับขอบคุณมากเลยครับคุณ TUM บอก สามารถดู Sport Corner ย้อนหลังได้ที่ไหนคือ Sport Corner มันไม่มีย้อนหลังนะครับเหตุผลเพราะว่ามันมีภาพลิขสิทธิ์ก็เลยต้องดูสดอย่างเดียวเที่ยง 45 นาที PPTV ช่อง 36 นะครับ คุณเออร์เนสโต อัส ชอบมากครับทีแรกก็ไม่ชอบหรอกพอดูไปดูมาเริ่มเปิดใจฟังช่องอื่นมีแต่พูดเนื้อหาซ้ำๆแต่ช่องนี้ทำให้เรารับเนื้อหามากขึ้นได้อะไรนอกเหนือจากฟุตบอลที่ช่องอื่นๆยัดเยียดก็ผมบอกแล้วช่วงแรกผมพยายามทำข่าวที่คุณมาดูไม่ใช่ว่ารู้เรื่องเดียวนะครับพยายามจะทำข่าวใหญ่ช่วงแรกก็จะเป็น big news ช่วง2เป็นเอาของดีๆมาบอกต่อแล้วช่วงที่3ก็จะเป็น Hard Talk เรื่องใหญ่ๆที่เรามาพาดหัวคุยกันนะครับคุณอลิมพี่ครับอยากให้เอาดนตรีเบาลงจะดีมากๆบอกเจ้าไบร์ทได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณวิทยาผมว่าต้องให้เวลากับเทนฮากเหมือนกับลิเวอร์พูลที่ให้เวลากับเยอร์เกนคล็อปผมว่าน่าจะใช้ 2-3 ฤดูกาลที่ทีมเข้ามาต้องใช้เวลานะครับเห็นด้วยคุณตากหงายปัญหาแมนยูที่ใจหรือแกนกลางนั่นแหละหาคนใหม่มาแทนแม็กโทมิเน่ แต่ดูแลเทนฮากอยากได้แม็กโทมิเน่เพราะเป็นเด็กปั้นนะแต่ว่าควรเป็นสำรองมั้งเนาะ คุณวัดทองดีฤดูกาลหน้า PPTV ถ่ายทอดสดอะไรบ้างตอนนี้เหลือบุนเดสลีกานะครับพรีเมียร์ลีกยังไม่สามารถพูดได้นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในมือเรายังมีบุนเดสลีกายังมีเจลีกอยู่ไทยลีกไม่ได้อยู่ในมือเรานะครับก็เดี๋ยวรอรู้เลยแล้วกันพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมครับช่วงสุดท้าย วันนี้ปล่อยผ้าพันคอคริสเตียโนโรนัลโด2ผืนผืนละ 1,500 บาท ติดต่อมาที่ได้ที่ไลน์ดีหรือผ้าพันคอแลนด์กิกส์900 บาท3ผืนเท่านั้น กติกาง่ายๆข้อเดียวไลน์หาผมได้เลยใครไลน์ก่อนแล้วโอนตังก่อน first come first serve หมดแล้วหมดเลยแล้วเดี๋ยว เทปหน้าค่อยเอาของรางวัล มาให้เพิ่มแล้วกันประมาณนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกัน ไม่เกิน2 ทุ่ม จุ๊บจุ๊บ